ที่อิหร่านหลังการปฏิวัติในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า มีความขัดแย้งกับอิสราเอลเนี่ยประเด็นรากเหง้าเดิมเลยเนี่ยนะฮะก็คือเรื่องของประเด็นปัญหาปาเลสไตน์การปลดปล่อยดินแดนเยรูซาเล็มเป้าหมายเชิงโครงสร้างของสหรัฐอเมริกาด้วยนั่นก็คือการพยายามที่จะกดให้ประเทศต่างๆในภูมิภาคตะวันออกกลางไม่มีอำนาจอิสระไม่สามารถที่จะเติบโตเป็นอำนาจที่ท้าทายระเบียบแบบตะวันตกของสหรัฐอเมริกาได้บทบาทของจีนและรัสเซียก็สำคัญคือวันนี้เนี่ยถ้าจีนกับรัสเซียไม่ออกมาส่งเสียงเข้มพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างอิหร่านมันจะหยุดยั้งมหาอำนาจชาติตะวันตกไม่ให้ตัดสินใจจัดการหรือเปลี่ยนระบอบการปกครองในประเทศอิหร่าน
แล้วในโลกมุสลิมเองนี่ก็มีอาหรับกับเปอร์เซียอันนี้ผมมองว่าอิหร่านหรือหรือเปอร์เซียเนี่ยกับซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นพี่ใหญ่ในตะวันออกกลางสองประเทศนี้อาจารย์วิเคราะห์หน่อยฮะว่าในการที่เขามีการเขาเรียกว่าประสานสัมพันธ์กันแล้วมีการคุยกับโดยจีนเป็นตัวกลางแล้วเขาสองประเทศนี้น่าจะไม่มีปัญหาขัดแย้งอะไรที่รุนแรงก็คือสามารถอยู่กันได้แบบสงบสุขสันติภาพแต่อิสราเอลคือ ปัญหาของตะวันออกกลาง ถ้าไม่แก้ปัญหาอิสราเอล ตะวันออกกลางก็ไม่มีวันจะมีสันติภาพ ฉะนั้นซาอุดิอาระเบียหรือประเทศอื่นๆเนี่ยก็ต้องมาเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างสันติภาพโดยการทำอะไรก็แล้วแต่ผมเลยอยากถามให้อาจารย์และให้อาจารย์วิเคราะห์ว่าในเมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนี้ประเทศอื่นๆในตะวันออกกลางเนี่ยเขาควรจะแสดงบทบาทอะไรครับที่จะทำให้มันไม่เกิดสงคราม
คือคืออย่างนี้ครับพี่ธานีครับวันนี้เนี่ยผมผมก็เห็นซาอุดิอาระเบียมีความพยายามที่จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งหนึ่งระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยคือเรื่องประเด็นปัญหาปาเลสไตน์อิสราเอลเนี่ยยังไงก็ไม่ยอมให้มีรัฐปาเลสไตน์เกิดขึ้นมาแล้วอิสราเอลเป็นประเทศที่ อย่างที่พี่ธานีบอกเป็นคนนอกฮะเป็นคนนอกภูมิภาคที่ เข้ามาอยู่ในในดินแดนปาเลสไตน์และมายึดครองบ้านเมืองของเขาอยู่นะพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นพวกยิวจากยุโรปจากหลายๆที่นะฮะที่ขบวนการไซออนิสต์เนี่ยชี้ชวนชักชวนให้เข้ามาอยู่อาศัยในในดินแดนปาเลสไตน์มีประวัติศาสตร์ยาวนานคงต้องไล่เรียงกันให้เห็นภาพนะแต่ว่าการพูดคุยกันสั้นๆนี้เนี่ยผมก็ยังไม่เจาะลึกลงลึกในประเด็นนี้นะเพียงแต่ว่าผมกำลังจะบอกว่าจุดยืนประเด็นปัญหาความสัมพันธ์ระหว่าง อิหร่านกับอิสราเอลอย่างหนึ่งก็คือประเด็นปัญหาปาเลสไตน์อิสราเอลไม่ยอมให้มีรัฐปาเลสไตน์ขณะที่อิหร่านพยายามที่จะสนับสนุนขบวนการต่อสู้เพื่อเรียกร้องเอกราชจาก อิสราเอล นะให้เกิด รัฐปาเลสไตน์ขึ้นมาสิ่งที่ซาอุดิอาระเบียทำคืออะไรครับ ซาอุดิอาระเบียพยายามที่จะแก้ปัญหาเสนอวิธีทางในการที่จะแก้ปัญหานี้โดยการ เรียกร้องให้เกิดรัฐปาเลสไตน์ขึ้นมา เรียกร้องให้มีการแก้ไขปัญหาแบบ two state solution นะผมเข้าใจว่าในเดือนนี้ นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นวันที่หรือช่วงเวลาไหน จะมีการจัด สัมมนาใหญ่ นะฮะความเป็นความร่วมมือระหว่างซาอุดิอาระเบียกับฝรั่งเศส นะที่จะจัดงานสัมมนา เน้นเรื่องของการผลักดันให้เกิดรัฐปาเลสไตน์ขึ้นมาปรากฏว่าไอ้การสัมมนานี้เนี่ยถูกทางการของสหรัฐอเมริกาแบนแล้วพยายามกดดันประเทศต่างๆทั่วโลก นะฮะไม่ให้เข้าไปร่วมในงานสัมมนาอันนี้ที่จะเกิดขึ้น นะฮะที่ซาอุดิอาระเบียกับฝรั่งเศสเนี่ยเป็นเจ้าภาพ นะฮะคือคือผมคิดว่า วันนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าประเด็นปัญหาปาเลสไตน์มันได้รับการแก้ไขมันจะปลดล็อกความตึงเครียดในภูมิภาคโดยเฉพาะอย่างยิ่งความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านได้มากพอสมควรเลย นะฮะแน่นอนวันนี้สถานการณ์ปัญหาเนี่ยมันพัฒนาไปไกลมากนะมันกลายเป็นเรื่องของความหวาดระแวงที่อิหร่านเนี่ยจะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์แล้วนะในสายตาของอิสราเอล นะโดยที่ไม่ได้คิดถึงเรื่องของประเด็นปัญหาปาเลสไตน์นะนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะฮะเราจะเห็นภาพชัดเจนว่าที่อิหร่านหลังการปฏิวัติในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เนี่ยนะฮะ มีความขัดแย้งกับอิสราเอลเนี่ย ประเด็นรากเหง้าเดิมเลยเนี่ยนะฮะก็คือเรื่องของประเด็นปัญหาปาเลสไตน์เพราะว่าการปฏิวัติอิหร่านในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เนี่ยให้ความสำคัญกับกับการปลดปล่อย ดินแดนเยรูซาเล็ม นะอันนี้คือคือปัญหาเริ่มต้นก่อนที่เราจะเห็นปัญหาปัจจุบันในเรื่องของการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์หรืออะไรต่างๆที่เราเห็นกัน ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ทีนี้ ซาอุดิอาระเบียเองเนี่ยก็พยายามที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ โดยที่ผมคิดว่ามันมันเป็นมันเป็น มันเป็นทางสายค่อนข้างกลาง หมายความว่า พยายามที่จะเรียกร้องในเรื่องนี้ นะฮะแต่ว่าอิสราเอลไม่ยอมแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันก็มันก็ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านนะเพราะฉะนั้นมันจึงทำให้เกิดภาพที่ อิหร่านแล้วก็ซาอุดิอาระเบียมีความร่วมมือกัน นะแน่นอนในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านเป็นสองชาติที่แข่งขันกันต่อสู้กันในหลายๆสมรภูมิใช้ลักษณะของ proxy war สงครามตัวแทนนะแต่ถ้าหากว่าเรา ไล่เรียงประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้คือซาอุดิอาระเบียกับอิหร่าน นับตั้งแต่ยุคเริ่มต้นของการสถาปนารัฐชาติสมัยใหม่เนี่ยนะฮะ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าสองแปด สองเก้า เนี่ยนะฮะ มาถึงวันนี้เกือบร้อยปีแล้วในงานศึกษาพบว่า ทั้งสองประเทศนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีมีความร่วมมือกัน มากกว่า เป็นเวลามากกว่าที่จะขัดแย้งกันนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยอิหร่านและซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาเคยร่วมมือกันมามาในประวัติศาสตร์อันยาวนาน นะมีความสัมพันธ์ที่ดีกัน นะครับแต่ว่ามันก็มีบางช่วงบางเวลาที่ขัดแย้งกันอันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแล้วก็ สังคมรวมถึงบริบทระหว่างประเทศด้วย นะฮะเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ความขัดแย้งระหว่างซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านเนี่ยมันเป็นความขัดแย้งที่ไม่ใช่เป็นแกนหลัก ไม่ใช่เป็นประเด็นปัญหาหลัก ของตะวันออกกลางนะแต่ประเด็นปัญหาหลักที่พี่ธานีบอกเนี่ยผมคิดว่าชัดเจนมากนั่นก็คือว่า อิสราเอลครับ เป็นเป็นปัญหาหลักของภูมิภาคตะวันออกกลาง
อืม
นะและถ้าหากว่าอิสราเอลเนี่ยเป็นประเทศที่ รอมชอมนิดหน่อย นะฮะยอมที่จะให้เกิดรัฐปาเลสไตน์ นะครับยอมที่จะ แชร์ผลประโยชน์ของตัวเองให้กับคนอื่นบ้างสักเล็กน้อยเนี่ยนะครับผมคิดว่าสถานการณ์มันจะไม่พัฒนาไปอย่างนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าอิสราเอลต้องการ ขยายอำนาจขยายอิทธิพลและขยายดินแดนของตัวเองอย่างต่อเนื่องนะฮะแล้วเรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นปัญหาใหญ่ นะฮะเราอย่าลืมว่าจุดเริ่มต้นที่เราเห็นการเผชิญหน้าระหว่างอิหร่านกับซาอุดิอาระเบียในทุกวันนี้เนี่ยนะฮะมันเริ่มมาจากเหตุการณ์วันที่เจ็ดตุลามันเริ่มมาจากสงครามในดินแดนฉนวนกาซาและมีการปะทะเผชิญหน้าระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลในปีที่แล้วในเดือนเมษาแล้วก็ในในเดือนตุลาคม จนกระทั่งสถานการณ์มันลุกลามกลายเป็นการเผชิญหน้ากันอย่างเต็มรูปแบบใน ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะเพราะฉะนั้นอิสราเอลเป็นปัญหาของภูมิภาคตะวันออกกลางอย่างไม่ต้องสงสัยครับ
ถ้าเรามองภาพรวมเนี่ยเราก็แบ่งแบ่งเป็นสองฝ่าย ฝ่ายอิสราเอลกับสหรัฐกับฝั่งตะวันตกไม่ว่าจะเป็นอังกฤษฝรั่งเศสก็อาจจะมีส่วนร่วมในการที่จะ ช่วยอิสราเอล ถ้ามองในแง่ของอิหร่านเนี่ยเราก็มองว่าจีนรัสเซียก็น่าจะให้ความช่วยเหลือไม่ได้ทั้งเกาหลีเหนือก็ก็ก็แล้วแต่ก็ยังเป็นฝั่งของอิหร่านฉะนั้นผมเรามองว่ามันก็เป็นการแบ่งขั้วกันชัดเจนว่าจะมีสองฝั่งในการที่จะต่อสู้กันคราวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับทางสหรัฐอเมริกาเองว่าจะยอม ให้มันสงครามมันยืดเยื้อยาวนานหรือว่าจะให้มันจบเร็วมันก็จะขึ้นอยู่กับสหรัฐอเมริกาคราวนี้อยากให้อาจารย์วิเคราะห์ ตรงนี้นิดหนึ่งว่ามองภาพรวมเลยครับสหรัฐอเมริกาจะต้องออกหน้ามาให้สงครามมันยุติอย่างรวดเร็วและจีนรัสเซียก็ต้องออกหน้ามาให้สงครามมันยุติไม่อย่างนั้นสองคนก็มีปัญหาเหมือนกันเศรษฐกิจโลกก็มีปัญหาเหมือนกันอาจารย์คิดว่าต่อไปเนี้ยมันจะเป็นยังไงครับขั้นตอนในการที่จะยุติให้ได้เนี่ยสองสองฝั่งเนี่ย
ผมคาดหวังนะฮะว่าสหรัฐอเมริกาจะออกมาแสดงบทบาทอย่างที่พี่ธานีได้ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยถ้าถ้าสหรัฐอเมริกาแสดงบทบาทอย่างนั้นเนี่ยผมคิดว่าการเผชิญหน้ากันขณะนี้เนี่ยจะจบลงเร็วนะครับแต่ว่าในอีกทางหนึ่งเนี่ยผมก็ยังละล้าละหลังนะฮะยังไม่แน่ใจเพราะว่าเป้าหมายของสหรัฐอเมริกาอันหนึ่งที่สำคัญและมันเป็นเป้าหมายเชิงโครงสร้างของสหรัฐอเมริกาด้วยนั่นก็คือ การพยายามที่จะกดให้ประเทศต่างๆในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยไม่มีอำนาจอิสระไม่สามารถที่จะเติบโตเป็นอำนาจที่ท้าทายระเบียบแบบตะวันตกของสหรัฐอเมริกาได้ นะฮะ คือวันนี้เนี่ยในทั้งในภูมิภาคตะวันออกกลางเลยเนี่ยนะครับพี่ธานีครับมีอยู่ประเทศเดียวที่ออกมาท้าทายอำนาจของสหรัฐอเมริกา นั่นก็คือประเทศอิหร่านนะ ไม่มีประเทศไหนแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่
เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกานับตั้งแต่หลังสงครามอิรักเป็นต้นต้นมาเนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนระบอบการปกครองของประเทศอิหร่านเพราะระบอบนี้เนี่ยท้าทายอำนาจท้าทายระเบียบที่ตะวันตกสร้างขึ้นมาในตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าสหรัฐอเมริกาจะใช้ จังหวะโอกาสในปัจจุบันทุกวันนี้เนี่ยเพื่อที่จะโค่นล้มระบอบการปกครองของประเทศอิหร่านเลยหรือไม่ ถ้าสหรัฐอเมริกาจะใช้จังหวะโอกาสอย่างนี้เพื่อที่จะทำลายอิหร่านเพื่อที่จะเปลี่ยนอิหร่านให้เป็นประเทศที่คล้อยตามระเบียบของตะวันตกเนี่ยนะผมคิดว่าสถานการณ์จะลากยาว จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ จะกลายเป็นสงครามสร้างความเสียหายนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเศรษฐกิจการค้าในภูมิภาคตะวันออกกลางซึ่งซึ่งทั่วโลกเนี่ยมี มีผลประโยชน์มีส่วนร่วมอยู่ บทบาทของจีนและรัสเซียก็ก็สำคัญ คือวันนี้เนี่ยถ้าจีนกับรัสเซียเนี่ยไม่ออกมาส่งเสียงเข้ม นะว่าพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างอิหร่านคือคือถ้าจีนและรัสเซียเนี่ยออกมาส่งเสียงในลักษณะอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะหยุดยั้งมหาอำนาจชาติตะวันตกไม่ให้ตัดสินใจ จัดการหรือเปลี่ยนระบอบการปกครองในประเทศอิหร่านอันนี้เนี่ยผมคิดว่าที่อาจารย์พูดได้ชัดเจนว่าบทบาทของมหาอำนาจวันนี้เนี่ยสำคัญมาก สำคัญ ในลักษณะที่จะเป็นตัวชี้วัดว่า สถานการณ์นับจากนี้ต่อไป การเผชิญหน้ากันระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางใดมันจะขยายวงมันจะยืดเยื้อหรือว่ามันจะจบลงในช่วง วันสองวันนี้นะครับบทบาทมหาอำนาจเป็นปัจจัยสำคัญมากๆ
ผมอยากให้อาจารย์สรุปสุดท้ายในคลิปนี้ว่าถ้า อาจารย์เป็นอิหร่านอาจารย์มองไปในเป็นผู้นำอิหร่านเนี่ยถ้าผู้นำอิหร่านอยากจะจบคืออย่างสันติภาพมันก็ไม่ยากนะฮะแต่ว่าถ้าจะยืดเยื้อ เอาให้มันเต็มที่เลยเนี่ย เขาจะเลือกทางไหนครับอาจารย์ว่า ถ้าเป็นผู้นำอิหร่านเนี่ยตอนเนี้ย
คือคือ
เขาเขาต้องเจ็บแค้นมากนะอาจารย์เขาต้องโอ้โห มาถล่มขนาดนี้เขาจะยอมเหรอครับ จะจบง่ายๆ
คือยุทธศาสตร์ของอิหร่านเนี่ยแน่นอน เป็นยุทธศาสตร์ในการที่จะต่อสู้กับอิสราเอล แต่ว่าเป็นการต่อสู้ระยะยาวนะเราจึงเห็น อิหร่านพยายามที่จะสร้างเครือข่ายพันธมิตรในภูมิภาคกองกำลังติดอาวุธต่างๆนะฮะที่ทำงานร่วมกับประเทศอิหร่าน นะฮะแล้วไอ้กลุ่มขบวนการติดอาวุธเหล่านั้นเนี่ย ผมคิดว่ามันคือกำแพง ในช่วงก่อนหน้านี้มันคือกำแพงที่จะกั้น ไม่ให้อำนาจของสหรัฐอเมริกาหรืออิสราเอลเนี่ยมาทำอะไรอิหร่านได้ง่ายๆนะครับแต่ว่าในความคิดของอิสราเอลเนี่ยผมคิดว่าเขากำลังมองว่าไอ้กำแพงตรงนี้ของอิหร่านเนี่ยมันถูกพังทลายลงแล้วขบวนการฮิสบุลลอฮ์นะฮะ ประเทศซีเรียที่เปลี่ยนระบอบการปกครองนะฮะ มันจึงทำให้อิสราเอลตัดสินใจในการ บุกทำลายอิหร่าน นะเพื่อหวังจะตัดหัว งูนะครับตัดหัวใหญ่ของของขบวนการต่างๆทั้งหมดแล้วผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันทำให้อิหร่านต้องพยายามที่จะ แสดงความเข้มแข็ง ให้อิสราเอลได้เห็นผมจึงมองอย่างนี้ครับว่า อิหร่านนับจากนี้ต่อไปเนี่ยเขาจะใช้ ศักยภาพที่มีทั้งหมดในการที่จะแสดงให้อิสราเอลและสหรัฐอเมริกาเห็นว่า อิหร่านยังเข้มแข็งอยู่แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามเนี่ย อิหร่านก็ไม่ต้องการที่จะเผชิญหน้ากับสหรัฐอเมริกาโดยตรงคือคือโดยอ้อมเนี่ยมันเผชิญหน้ากันอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ แต่โดยตรงเนี่ยอิหร่านไม่ต้องการนะเพราะฉะนั้นถ้าผมเป็นอิหร่านเนี่ยนะฮะพี่ธานีครับผมจะ ใช้ช่วงจังหวะเวลานี้แสดงแสนยานุภาพศักยภาพของประเทศอิหร่านให้อิสราเอลและสหรัฐอเมริกาได้เห็น ทำลายล้างจำนวนหนึ่ง นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะพูดคุยเจรจาเพื่อที่จะจบการเผชิญหน้ากันโดยตรงในแบบนี้แต่ว่าสงครามตัวแทนสงครามลับเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้น ต่อเนื่องต่อไป นะตราบใดที่ปัญหารากเหง้าของเรื่องนี้มันยังไม่ได้รับการแก้ไขเนี่ยมันก็จะ เราก็จะรอวันที่จะเห็นการปะทุขึ้นของความขัดแย้งระหว่างสองฝ่ายนี้ ตลอดไปนะ
อย่างไรก็แล้วแต่มันก็ต้องจบด้วยการทูตนะอาจารย์เนาะยังไงก็ต้องเจรจา <laughs> ไม่มีรบกันตลอดกาลแต่ว่ามันจบกันเนี่ยมันอาจจะจบกันชั่วคราว หรืออาจจะจบจบกันได้โดยวิธีอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ทุกคนพอใจแล้วก็อยู่กันอย่างสันติภาพอันนี้คือเป้าหมายหลักอยู่แล้วนะฮะ วันนี้ก็ได้ตามข่าวแล้วก็ได้ทราบถึงสถานการณ์ปัจจุบันนะอยากหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเดี๋ยวก็คงมีสถานการณ์ที่ไปเรื่อยๆอีกสักพักหนึ่งนะฮะอยากจะเรียนเชิญอาจารย์ล่วงหน้านะครับถ้ามีโอกาสเราอยากจะเรียนเชิญอาจารย์มาวิเคราะห์อีกนะวันนี้ได้ความรู้แล้วก็ความเข้าใจหลายอย่างที่ไม่เคยได้รู้มาก่อนเลยนะฮะวันนี้ก็กราบขอบพระคุณอาจารย์อย่างยิ่งนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณพี่ธานีและทุกท่านครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร